เรื่องเงาบังตาหมู่บ้านโพนแพง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในภาคอีสาน ล้อมรอบด้วยทุ่งนากว้างไกล และมีบ้านไม้หลังหนึ่งปลูกอยู่โดดเดี่ยวห่างออกไปจากหมู่บ้านราว1 กิโลเมตร คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า เมื่อก่อนบ้านหลังนั้นมีคนอยู่ แต่ก็ย้ายออกไปหมด เพราะเห็นผิดเป็นถูกเห็นคนเป็นผี จนอยู่ไม่ได้ คำเตือนนั้นไม่ได้ทำให้เมย์หญิงสาววัย 20 ปลายปลายผู้เพิ่งเลิกจากงานในเมืองใหญ่ เกิดความกลัว เธอต้องการความสงบและราคาบ้านไม้หลังนั้นก็ถูกเสียจนเกินห้ามใจ เธอตัดสินใจซื้อและย้ายเข้าอยู่ โดยไม่ฟังคำเตือนของใครคืนแรกผ่านไปอย่างสงบ เงียบมีเพียงเสียงจักจั่นและลมพัดผ่านนา แต่คืนที่สองเธอเริ่มรู้สึกว่ามีใครบางคนเดินผ่านหน้าบ้านตอนตี 2ทั้งที่ไม่มีถนนและไม่มีไฟทางเธอมองออกไปเห็น เป็นเงาคนสูงสูงผอมผอมเดินไปช้าช้าๆแล้วหายเข้าไปในความมืดในคืนต่อๆมา เมย์เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงคนเดินลากเท้าเสียงเหมือนคนกระซิบอยู่ใกล้หู แต่จับความไม่ได้ และบางคืนมีเสียงเคาะจากใต้พื้นบ้าน พอเธอลงไปดูก็ไม่พบอะไรวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังตากผ้า เธอเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งยืนมองอยู่ห่างๆใต้ต้นไม้เมย์โบกมือให้แต่เด็กไม่ตอบเพียงหันหลัง แล้วเดินหายไปวันต่อมา เธอเจอเด็กคนเดิม แต่ครั้งนี้มายืนใกล้ขึ้นสีหน้าว่างเปล่า ดวงตากลวงโบเหมือนไม่มีชีวิต เมย์ใจหายวาบรีบเดินเข้าบ้านของในบ้าน เริ่มเปลี่ยนที่เองจานที่วางไว้ในครัวกลับไปอยู่บนโต๊ะรับแขก ผ้าห่มที่พับเก็บไว้อยู่ดีๆ ก็คลุมตัวเธอตอนหลับ และที่น่ากลัวที่สุดคือ กระจกตรงห้องนั่งเล่น มันสะท้อนภาพคนเดินผ่านทั้งที่บ้านว่างเปล่า เมย์เริ่มบันทึกเหตุการณ์ลงสมุด เธอพบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคืนจะเริ่มตอนตี 2และหยุดลงราวตี 4เธอตัดสินใจตั้งกล้องเอาไว้ แต่ภาพที่ได้มีเพียงเงาดำคล้ายคนเดินผ่านไปมา ไม่ชัดเจน แต่ชัดพอจะเห็นว่ามันไม่มีหน้า เธอไปถามตาผินคนแก่ที่อยู่ในหมู่บ้าน ตาผินถอนหายใจ แล้วเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนบ้านนั้นมีครอบครัวอยู่สี่คน พ่อแม่ลูกชายลูกสาว ลูกชายเป็นคนเห็นผี เขาชอบเดินลุยนา ไปเล่นกับบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น สุดท้ายครอบครัวนั้นเริ่มพูดจาแปลกๆ เห็นคนที่ไม่มีตัวตน บอกว่าพวกเขามาดีมาอยู่เป็นเพื่อน 2 ปีให้หลัง บ้านนั้นเงียบกริบจนคนเข้าไปดูก็เจอแต่ซากศพเน่าๆ อยู่ในบ้าน ไม่มีร่องรอยการฆ่าตัวตาย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนบอกว่า ผีบังตาทำให้เห็นโลกผิดไปจนลืมแม้แต่ตัวเองว่าเป็นใคร เมย์ไม่สามารถหนีได้ง่ายๆ เพราะบ้านอยู่กลางนา โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ วันหนึ่ง เธอพบว่าม่านผืนหนึ่งตรงห้องเก็บของขยับเอง เธอเข้าไปดูแล้วก็เจอกับเงาบางอย่าง มันยืนอยู่หลังม่านเหมือนคน แต่ไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก มันยื่นมือออกมาแล้วกระซิบเสียงแผ่ว อยู่กับเราเถอะ ที่นี่ไม่มีใครตาย มีแต่คนลืมไปว่าตัวเองยังอยู่ เธอกรีดร้องออกมา แต่มันกลับไม่มีเสียงใดๆ ออกจากปาก แล้วเธอก็สลบไป ชาวบ้านไม่เห็นเมย์อีกเลย บ้านถูกปล่อยทิ้งร้างเหมือนเดิม มีคนผ่านไปเห็นผ้าม่านไหวเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลม และในคืนเดือนมืด หากใครเดินผ่านใกล้ๆ จะได้ยินเสียงคนพูดแผ่วๆ ว่า เรายังอยู่ อยู่ตรงนี้ แต่พวกคุณไม่เห็น